ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราเชื่อกันว่าว่านเป็นพืชที่มีความศักดิ์สิทธิ์และว่านแต่ละชนิดก็มีคุณแตกต่างกันออกไป เช่น เรียกทรัพย์ เมตตามหานิยม มีความคงกระพัน หรือแม้แต่ป้องกันงูได้ด้วย ว่านลิ้นงูนั้นเชื่อกันว่าหากนำไปปลูกไว้ที่บ้านไหน บ้านนั้นจะไม่มีงูมารบกวน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคล ว่านกันงู ป้องกันสัตว์มีพิษ เสริมสิริมงคล เรียกโชคลาภ เสริมดวงการงาน นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง 2. ว่านมงคล ว่านกันงูเสริมสิริมงคล 1. ว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราชถือเป็นไม้มงคล เป็นว่านมงคลที่คนโบราณเชื่อว่าปลูกไว้เพื่อกันงูเข้าบ้าน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับว่านพญานาคราชกันก่อนนะคะ ว่านพญานาคราชนั้นเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรค่ะ แล้วก็มีลักษณะสวยแปลกตา ดูแล้วน่าสะสม อีกทั้งเป็นไม้เถาฉ่ำน้ำ ลำต้นยาวแล้วก็มีสีเขียว รูปทรงกระบอกรอบลำต้น ดูแล้วคล้ายๆกับงูค่ะต้นว่านพญานาคราชมีตาคล้ายรูปขนมเปียกปูน หรือหกเหลี่ยม มีหนามสีแดงอยู่2อันอยู่ตรงกลางตา ออกมาพร้อมใบ ลักษณะของใบจะคล้ายกับใบพาย ตรงปลายใบแหลม ใบจะออกจากลำต้นไม่มีก้าน เมื่อโดนแดดจัดใบจะเป็นสีแดง แล้วเป็นไม้ที่ชอบแดด แล้วก็สามารถทนแรงได้ดีค่ะต้นพญานาคราชนั้นนะคะ จะออกดอกเมื่อตอนที่ต้นแก่ค่ะ ดอกจะออกดอกจากลำต้นระหว่างตา ดอกจะเป็นวงกลมสีแดง มีเกสรสีเหลืองค่ะ ความเชื่อ คนโบราณมีความเชื่อกันว่าว่านพญานาคราชหากปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยป้องกันไม่ให้งูเข้าบ้าน อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าเป็นว่านมงคลช่วยเสริมบารมี เสริมยศถาบรรดาศักดิ์ หากผู้ใดนำมาปลูกไว้ในบ้านก็จะเป็นมงคลกับชีวิต ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองและมีคนนับหน้าถือตา อีกทั้งถือเป็นว่านเสี่ยงทาย เชื่อว่าหากใครปลูกเลี้ยงไว้เจริญงอกงามออกดอกดี บ้านนั้นจะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร ช่วยในการถอดพิษแมลงสัตว์กัดต่อย อาทิงู ตะขาบแมลงป่อง หรือถ้าหากใครโดนสุนัขกัด เพียงนำลำต้นของว่านมาตำผสมกับเหล้าขาว 40 ดีกรี หรือผสมน้ำซาวข้าวพอกปิดแผลไว้ อาการปวดจากที่โดนสุนัขกัดก็จะทุเลาลงค่ะ วิธีการปลูกและการดูแลรักษาว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราชนะคะ ถือเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายทนต่อทุกสภาพอากาศ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอดปักชำ ชอบดินร่วนและระบายน้ำได้ดี โดยดินที่ใช้จะต้องมีส่วนผสม 3 อย่าง คือ หน้าดินใบก้ามปู 1 ส่วน กาบมะพร้าว 3 ส่วน และปุ๋ยคอกนิดหน่อย และถ้าหากอยากให้ต้นโตสวยงาม ควรเปลี่ยนดินปลูกทุกๆ 3 เดือน เพื่อให้ลำต้นเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง รดน้ำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็เพียงพอ 2. ว่านพญาลิ้นงู ว่านพญาลิ้นงู หรือว่านลิ้นงู ว่านงู และว่านเขี้ยวงู จัดเป็นว่านมงคลและก็เป็นว่านสมุนไพรที่คนโบราณเชื่อว่ามีสรรพคุณแก้พิษสัตว์กัดต่อย และมีไว้เพื่อป้องกันงูไม่ให้เข้ามาใกล้ค่ะ ว่านพญาลิ้นงูกับสรรพคุณสมุนไพร ในสมัยโบราณนะคะ หมอพื้นบ้านมักจะนำว่านลิ้นงูมาใช้ในการดูดพิษถอนพิษ จากการถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย เช่นงู ตะขาบ แมงป่อง ต่อแตน โดยมีตำรับยาหลากหลาย เช่น ให้นำหัวว่านไปฝนกับน้ำมะนาว แล้วทาบริเวณที่ถูกกัดต่อย พิษก็จะหายทันที หรือจากข้อมูลของคุณจำรัดเซนนิน ที่เขียนในเว็บไซต์ยามรัฐ .net ก็พบว่ามีผู้เคยนำว่านพญาลิ้นงูมาใช้ในการรักษาพิษแมลงป่องต่อย โดยให้นำหัวว่าน 2-3 หัวมาตำให้แหลก ผสมเหล้าขาวจำนวน 2 ช้อนแกง แล้วนำมาพอกแผลเพียงไม่กี่นาทีก็หายปวดอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ความเชื่อว่านพญาลิ้นงูนั้นนะคะ มีความเชื่อว่าหากปลูกว่านพญาลิ้นงูไว้ที่บ้าน งูจะไม่เข้ามารบกวนในบ้าน หรือหากผู้ใดนำว่านพญาลิ้นงูพกติดตัวไว้เวลาไปไหนมาไหน งูตะขาบหรือสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์อันตรายทั้งหลายก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ผู้นั้นเลยแม้แต่น้อยค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักกับว่านลิ้นงูกันค่ะว่านลิ้นงูนะคะ เป็นไม้ล้มลุกที่มีหัวและลำต้นอยู่ใต้ดินค่ะ หัวว่านจะคล้ายหอมหัวใหญ่ มีสีเขียวอ่อนปนขาว เวลาผ่าครึ่งออกมา จะเป็นกลีบแข็งสีขาวซ้อนกันเป็นชั้นๆ ดูแล้วคล้ายเกล็ดงูค่ะ เนื้อในหัวนะคะจะมีสีเขียวอ่อน ต้นของเขาจะสูงไม่เกิน 30 เซนติเมตรค่ะ ส่วนใบของว่านใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับแตกขึ้นมาจากหัวใต้ดิน ใบของเขานะคะลักษณะจะคล้ายกับใบของต้นกระเทียม คล้ายใบต้นหอม แต่มีความยาวกว่า ใบจะมีสีน้ำตาล แซมตอนปลายเล็กน้อย ปลายใบยาว คล้ายหางงู คือจะมีลักษณะเรียวแหลมโค้งงอ แล้วก็ตวัดขึ้นดูเหมือนปลายลิ้นของงูค่ะ ขอบใบเรียบ โคนใบตัดแล้วก็สอบเรียว ว่านชนิดนี้ไม่ปรากฏว่ามีดอกนะคะทั้งนี้ว่านพญาลิ้นงูเป็นสมุนไพรคนละชนิดกับหญ้าลิ้นงูที่มีชื่อคล้ายกันนะคะ เพราะถ้าหากเป็นหญ้าลิ้นงู ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ วิธีปลูกและการดูแลรักษาว่าน ครูบาอาจารย์ท่านให้ปลูกในวันพฤหัสบดีถึงจะดีค่ะ และเวลาก่อนที่จะรดน้ำว่านให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะ3จบแล้วค่อยรดน้ำว่านค่ะ ว่านพญาลิ้นงูนะคะ ควรปลูกในดินร่วนหรือดินปนทราย ผสมเศษใบไม้ผุพัง แล้วที่สำคัญควรระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดี เวลาปลูกว่านพญาลิ้นงูนะคะ ต้องปลูกให้หัวโผล่ขึ้นมา และรดน้ำตามพอสมควร ว่านนี้ชอบแสงแดดรำไรค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อนะคะว่า ห้ามผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือน ปลูกว่านพญาลิ้นงูเพราะจะทำให้สรรพคุณทางยาเสื่อม ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่แอดมินนำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์กันมานะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ